มาค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะแม่ประวานจะพาทุกคนมาทำ task เนาะ สังเกตดูนะว่าแม่ปานจะทำ task จะเลือกทำ task ข้อที่คะแนนสูงๆก่อนเด้อเห็นไหมมันจะมีคะแนน70 คะแนน20 คะแนน100 คะแนน20 คะแนน70 คะแนนเนี่ย แต่ว่าแม่ประวานจะมาเริ่มที่ Facebook ก่อนเนาะ Facebook มันจะทำง่ายมากๆจริงๆ TikTok ก็ไม่ได้ยากนะ วันนี้ Facebook หัวข้อที่100 commission task มีกี่ข้อก็จะมีอยู่ข้อที่30ข้อที่33นะ โอเคจ้ะให้เรากดเข้าดูรายละเอียดข้อนี้ก่อนเลยข้อที่30นะจ๊ะโพสต์คลิปข่าว Selection on Tour เนาะเนี่ยในเฟซเราจะต้องมีเพื่อน 1,000 คนนะทุกคนโอเคจ้ะทีนี้เราก็จะมา Copy คัดลอกลิงก์นี้นี่ ซึ่ง การคัดลอกคลิปนี้นะคะก็มาที่นี่เลย มานี่ ไม่ใช่ค่ะมาที่ ไม่ใช่อีกเดี๋ยวแม่ปานหาวิธีให้ ในส่วนตัวของแม่ประวานนะคะแม่ประวานได้ลิงก์นี้แล้วเนาะแล้วแม่ปานก็ไปไว้ที่ไลน์กลุ่มค่ะแม่ปานจะออกมาที่ไลน์กลุ่มนะคะ กลุ่มอะไรก็กลุ่มที่30นั่นเองค่ะออกมาที่ไลน์กลุ่มค่ะ นี่จ้ะมันจะเป็นกลุ่มโพสต์ลิงก์ข่าว Selection on Tour เนาะเห็นไหมมันก็เป็นลิงก์ของ Voice TV ตรงนี้ซึ่งแม่ปานทำแคปชั่นแล้วก็วางลิงก์ไว้เรียบร้อยละแม่ปานก็จะไปเป็นก้อนเลยค่ะคัดลอกเลยจ้ะ แล้วแม่ปานก็จะไปที่หน้าเฟซนะคะ ไปที่ Facebook นี่ โอเคค่ะเราก็จะมาวางเลยนะคะนี่ วางเสร็จแล้วทำอะไรต่อก็ลบตัวนี้ไปก่อนเลยจ้านะคะ ลบลิงก์ออกแล้วก็ให้มีคำว่า CEO บอกแล้วทำอะไรทุ่มสุดตัวแล้วก็กดถัดไปค่ะ กดถัดไปแล้วก็กดโพสต์นะคะ รอสักครู่ค่ะ มาแล้วเห็นไหมคะเมื่อสักครู่ให้เรานะคะ สังเกตดูว่าแคปชั่นตรงนี้มันติดกันเนาะแม่ปานจะแก้ไขโพสต์ก่อนจิ้มไปที่จุดไข่ปลา3จุดมาแก้ไขโพสต์นะคะ แล้วมันมีแฮชแท็กซ้ำกันเห็นไหม selection to you ลบไปก่อนค่ะว่าจะลบให้ก็ยังไม่ได้ลบสักที ลบให้เห็นเลยนะคะ แล้วก็มาเคาะตรงนี้หน่อยไอ้เครื่องหมาย sharp สี่เหลี่ยมมันติดกับตัว U ข้างหลังเนาะเอาเคาะออกหน่อยโอเคค่ะเคาะเรียบร้อยละ ทุกคนบันทึกค่ะทีนี้ บันทึกเสร็จแล้วนะคะ จะเช็คว่าแฮชแท็กมันใช้ได้หรือไม่ได้ให้เราจิ้มไปเลยค่ะ เนี่ยถ้ามันถูกต้องมันจะขึ้นมาเลยว่าพลิกตอนจบแบบนี้นะคะSelection on Tour ทั่วประเทศ Selection on Tour ทั่วประเทศมันก็จะเจอแบบนี้ค่ะ ถ้าจิ้มแล้วมันไม่ขึ้นแบบนี้แสดงว่าแฮชแท็กของเราผิดพลาดนะเราต้องมาแก้ไขที่แฮชแท็กเพราะไม่อย่างนั้นนะคะงานที่เราส่งมันก็จะไม่ผ่านอยู่ดีเนาะ จากนั้นให้เรามาคัดลอกแคปชั่นตรงนี้เลยค่ะคัดลอกเราไปไหนไปแชร์ค่ะ มาที่ปุ่มแชร์ตรงนี้ค่ะด้านล่างนะคะ แชร์ไปกลุ่มสปป.ลาวค่ะมาที่กลุ่มเนี่ยกลุ่มลาว10กลุ่มที่เราไปขอเข้าร่วมกลุ่มไงคะแชร์ไปหน่อยจ้าเนี่ยแม่ปานก็แชร์ไปหนึ่งแชร์แล้วนะคะมา ไปกลุ่มที่2หน่อยวางแคปชั่นกับแฮชแท็กไป กลุ่มที่2แล้วก็มานี่กลุ่มที่3จ้า จากนั้นเราแชร์ไปครบ3กลุ่มแล้วให้เราย้อนกลับมาตรงนี้ค่ะด้านล่างมือนะ ด้านล่างตัวนี้มุมขวามือล่างสุดเลยกดตรงที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมา จะมาเจอตรงนี้แล้วนะกดหัวใจให้ก่อน เดี๋ยวย้อนกลับมา ย้อนออกไปจนเจอโปรไฟล์ของเราเนี่ยเลื่อนขึ้นมาไม่ใช่ย้อนเลื่อนขึ้นมาจนเจอโปรไฟล์เล็กๆตรงนี้นะคะ ให้เราเลื่อนลงไป มาเช็คโพสต์ล่าสุดของเราแชร์3แชร์แล้วนะคะกดหัวใจซะหน่อยสิ จากนั้นให้มาที่ปุ่มแชร์ก็ได้ มันจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์นะคะ คัดลอกลิงก์ ออกมาค่ะแม่ปานจะมาส่งลิงก์ในห้องไลน์กลุ่มก่อนนะคะแม่ปานทำห้องไว้เนาะแต่ถ้าใครไม่ได้สร้างห้องไว้ก็ไปส่งงานเลยค่ะไปส่งงานที่เว็บไซต์เลยนะคะมาเห็นไหม พอเราโพสต์เสร็จตามที่เขาบอกแล้วเนาะนี่ใส่แคปชั่นและแฮชแท็กให้เรียบร้อยจ้ะ แล้วเขาให้เราแชร์ไปที่กลุ่มซึ่งแม่ปานก็แชร์ไปแล้วนะคะ3กลุ่มเนาะเนี่ยกลุ่มสปป.ลาวนี่ที่เราได้เข้าร่วมเนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอางานมาส่งเลยค่ะมาที่ Daily Task ข้างล่างค่ะ นี่กดวางเลยค่ะวางแถวข้างบนนะ มันมี3ช่องแต่ให้เราวางช่องข้างบนแล้วค่ะกดส่ง Daily Task On Tour Selection on Tour เข้าไปใหม่ก็ได้นะคะ ตรงเนี้ย100รับคอมมิชชั่น task 100เบอร์30โพสต์ลิงก์ข่าว Selection on Tour เลื่อนขึ้นไปค่ะ ไม่ต้องไปตกใจนะทุกคนมันถอยออกได้ จ้านี่เราก็มาวางใหม่ส่ง Daily Task แค่นี้จ้ากลับสู่ My Daily Task รอตรวจสอบอยู่ข้อนี้ถ้าผ่านก็รับไปเลย100 Commission Task เนาะ ส่วนคลิปหน้านะคะแม่ประวานจะพามาทำข้อที่33นะคะ Commission Task 100 Commission จ้ะ โอเคค่ะทุกคนค่อยๆทำนะเดี๋ยวเราก็คล่องค่ะเนาะจ้ะอย่าพึ่งนอยอย่าพึ่งท้อนะคะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็เก่งในวันที่เรายังไม่มีรายได้นั่นเพราะว่าเรายังไม่ได้มีความรู้เราอยากจะมีรายได้เราก็เริ่มต้นที่เรียนรู้ฝึกฝนลงมือทำกับคนที่สำเร็จเนาะ แรกๆแม่ประวานก็ทำไม่เป็นเหมือนกันค่ะ แต่พอเราได้เรียนรู้กับคนที่เขาทำเป็นคนที่เขาสำเร็จนะคะ แม่ประวานก็ค่อยๆเข้าใจแล้วก็สามารถนำมาถ่ายทอดให้กับทุกคนได้แบบนี้ละค่ะ ถ้าวันนี้ชาวนาคนหนึ่งนะคะ เปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลง การกระทำของตัวเองได้ อะไรไม่เคยทำก็ได้มาเรียนรู้ได้มาทำมันไม่มีอะไรหรอกค่ะที่ในโลกใบนี้คนจะทำไม่ได้เนาะขนาดจรวดขึ้นไปเหยียบบนดาวอังคารดวงจันทร์ก็ยังทำมาแล้ว แล้วนับประสาอะไรกับการที่ทำ task การโพสต์เฟซเล่น TikTok พวกเนี้ย ทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ อย่าท้อนะคะ โอเคจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้ะอ๋อแล้วอย่าลืมแชร์วิธีการต่างๆให้กับทีมงานด้วยนะคะ อยากเติบโตนะคะ เราต้องช่วยทีมงานเติบโต ทีมงานเติบโตเราเติบโตแน่นอนค่ะ ธุรกิจของเราเนาะจ้ะบ๊ายบายค่ะ